มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสองสิ่งที่ต้องระวังนะครับในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสนุกสนานจงมีความสุขกับชีวิตนะ คือ พอเวลาทุกข์กับอะไรอ่ะมันทำอะไรไม่ได้นะมันก็จมปักกับเรื่องเดิมๆมันไม่มีอะไรดีขึ้นถูกไหมทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องสร้างขวัญและพลังใจให้มันดีขึ้นนะทุกอย่างมันไม่ยากและก็ไม่ง่ายมันอยู่ที่คุณใส่ใจและสนุกไปกับมันทำงานก็สนุกไปกับสิ่งนั้นนะคุณทำอะไรก็สนุกไปกับสิ่งนั้นไปและคุณจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพญายมนะพญายมยึดมั่นในคุณงามความดีนะคิดดีทำดีพูดดีจะหนุนนำให้คุณสำเร็จหรือหากคุณทำไม่ดีคุณก็จะได้รับผลตามมานะและมันเป็นเหมือนชะตาที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำอะไรปุ๊บคิดอะไรปุ๊บมันบังเกิดผลทันทีทันไวนะในเดือนนี้ด้วยมาเป็นเหมือนเดือนแห่งการที่ เป็นการ ชำระล้างในไพ่ขึ้น Judgment นะกับผู้คนหรือพูดกับใครในช่วงนี้หรือทำกับใครช่วงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ดีคุณจะได้รับสิ่งดีตอบมาเลยคุณจะรับโอกาสดีหากคุณทำไม่ดีคุณก็จะรับสิ่งนั้นที่ไม่ดีกลับคืนตัวคุณไปได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นโอ้โหนะหนักหน่วงแบกหิน2อันเลยนะดูสิหนักหน่วงมากนะมันเป็นการแบกรับความทุกข์นะความทุกข์ผ่านไปแล้วถูกไหมมันไม่ต้องเอาแบกมาก็ได้นะมันคือการที่คุณคิดย้ำๆเรื่องเดิมๆนะความผิดพลาดในอดีตเรื่องอะไรก็ตามที่ยังปล่อยวางไม่ได้ก็ปล่อยวางให้ได้เสียนะเพื่อที่จะเปิดรับรักเปิดใจให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจะดียิ่งกว่านะครับนั้นไม่งั้นถ้าคุณทำไม่ได้เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงเรื่อยๆหรือ โอกาสที่คุณจะเปิดใจให้รับรักใหม่ๆเนี่ยก็ยากมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอสรพิษนะครับในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดเนี่ยมันคือเรื่องของแผลในจิตใจนะแผลเก่าของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นงูเห็นไหมงูพิษนะเรื่องรักเก่าที่เป็นพิษในจิตใจตัวคุณที่ทำร้ายทั้งกายและใจตัวคุณทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณจำได้เป็นสิ่งอย่างที่คุณรู้สึกนะอย่ากลับไปจุดเดิมๆสิ่งนั้นมันทำให้คุณไม่สามารถจะไปไหนได้สักทีเพราะมันเป็นเหมือนความทุกข์ในอดีตแผลเก่าในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกไม่กล้าจะไปเจอใครอีกไม่กล้าจะเปิดใจอีกเปอร์เซ็นต์ในเรื่องความรักมันก็จะลดลงเรื่อยๆเมื่อคุณจมกับอดีตด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นฟูมฟักนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการประคับประคองนะบางสิ่งบางอย่างอย่าละเลยในเรื่องของจุดเล็กๆยิ่งคุณละเลยคุณไม่สนใจไม่ประคับประคองความรักเปอร์เซ็นต์ในเรื่องความชัดเจนมันก็ลดหลั่งหรือลดหายไปได้ด้วยนะครับมันคือการเอาใจใส่นั่นแหละนะบางทีมันอยากมัวแต่คาดหวังแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยหรือไม่สนใจความรู้สึกเขาเอาแค่ความรู้สึกตัวคุณอย่างเดียวก็ไม่ได้ทุกอย่างคือเรื่องของความใส่ใจถ้าไม่ใส่ใจเปอร์เซ็นต์ก็ลดลงไปด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัธนรีศวรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจขึ้นในเรื่องของการทำใจเป็นกลางนะมันเป็นเรื่องการอย่าที่จะเอ็นเอียงตามใจตัวเองหรือคิดอะไรมันก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนคนที่เป็นสามีภรรยากันคนที่เป็นแฟนกันมันต้องคนละครึ่งกันนะไม่ใช่ว่าใครเมากันหรือใครแบบข่มกันมันเป็นเรื่องของการที่มีความทัดเทียมความเท่าเทียมกันในทุกๆเรื่องมีอะไรก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลเคารพซึ่งกันและกันอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกันหากมีใครบางคนข่มกันหากมีใครบางคนอึดอัดใจกันเนี่ยความรักมันก็จะไม่ยืดยาวมันเป็นเรื่องของการที่มันไม่เข้าใจกันมันเป็นเรื่องของการที่เห็นแก่ตัว ซึ่งกันและกันสิ่งนี้มันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักหวานชื่นเนี่ยลดลงไปด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเย็นชานะการเมินเฉยนะเย็นชานี่คือบางทีในเรื่องงานบางอย่างนะบางทีคุณจะไปทำงานตรงนั้นจะไปทำงานตรงนี้นะหรือว่าความต้องการบางสิ่งบางอย่างมันเกิดความทุกข์คุณไม่ไตร่ตรองตัวเองการเมินเฉยในสิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดของตัวเองเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเองไม่กล้าจะทำให้เกิดความสำเร็จไม่กล้าจะลงมือลงแรงอย่างเต็มที่ไม่กล้าจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เย็นชากับทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ คุณทำสิ่งเหล่านั้นไม่เต็มที่นะไปสมัครงานก็ไม่เต็มที่ไปทำงานก็ไม่เต็มที่ไปสอบสมัครที่ไหนมันก็ไม่เต็มที่ทุกอย่างอยู่ที่แรงบันดาลใจเปอร์เซ็นต์มันจะลดจากสิ่งที่คุณเมินเฉยจากสิ่งที่คุณเย็นชากับสิ่งที่ต้องพัฒนาตัวเองนั้นเปอร์เซ็นต์ก็จะมีโอกาสลดลงก็ต้องระมัดระวังดีด้วยเช่นกันนะครับ ให้ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ พลังงานของท้าวเวสสุวรรณคือการตั้งมั่นตั้งใจตัดสินใจทำอะไรก็ตามบางทีหากคุณมีความ เอ็นเอียงโอนอ่อนต่อสิ่งที่มันรุมเร้าปัญหาต่างๆที่เข้ามากลัวกังวลไปเสียทั้งหมดเปอร์เซ็นต์ลดลงได้นะเหมือนว่าปัญหาเข้ามาไม่อยากทำเลยนะ อาจจะยังนะก่อน <laughs> อาจจะยังนะก่อนไม่เอาแล้วไม่ทำโน่นไม่ทำนี่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องความตั้งใจตั้งมั่นไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ลดได้หากคุณไม่สู้ ย่อท้อยอมแพ้เปอร์เซ็นต์ลดลงแน่นอนต้องระมัดระวังกันดีด้วยเช่นกันนะครับ ให้ขึ้นเป็นสวดมนต์ระวังเรื่องของทำบุญนะนี่นะ <laughs> คือมันไม่ผิดหรอกนะสำหรับคนที่ทำบุญแต่ไม่ควรทำที่มันเกินตัวตัวเองจนเกินไปหรือถ้าไม่เป็นเรื่องของการทำบุญเป็นการช่วยเหลือคนก็ได้มีคนมาขอมาหยิบมายืมเงินคุณนะแล้วคุณรู้สึกใจอ่อนอยากช่วยเขาแต่เขา ไม่คิดถึงคุณเลยเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีช่วยเลือก นะช่วยคนที่สมควรช่วยดีกว่านะมันเป็นการที่ช่วยโดยที่ตัวเองไม่ลำบากด้วยเราก็ต้องคัดกรองคนที่ดีในเรื่องของการช่วยเหลือคนด้วยเช่นกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของสังสรรค์เนี่ยใช้ตามความสุขใช้ความตามความสะดวกสบายเมื่อกี้ไพ่ขึ้นพระศุกร์เลยนะ คือไพ่ขึ้นพระศุกร์เนี่ยมันบ่งบอกเรื่องของการใช้ตามความสุขก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วพลังงานของการที่มันใช้อย่างสิ่งที่ถูกต้องใช้สิ่งที่คุณรักแต่ก็ไม่ควรที่ใช้ด้วยความเพลิดเพลินจนเกินไปไพ่ขึ้นสังสรรค์นะไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือช่วงนี้มีคนชวนชวนไป กินนะกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยหรือชวนไปปาร์ตี้ไปดื่มแอลกอฮอล์แบบเนี้ยมันก็โตละเลิกมันจะมีเรื่องของการที่มันใช้เงินเผาผลาญไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นร้องเพลง นะไปร้องคาราโอเกะหรือเปล่านะ <laughs> คือเอาไปเปย์ก็ได้นะไปเปย์นักร้อง <laughs> คือไปเปย์ บอยแบนด์นะไปเปย์ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการไปใช้เงินเกี่ยวกับเสียงดนตรีนะไปซื้ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีซื้อเครื่องดนตรีใหม่ก็ได้นะหรือซื้อเครื่องเสียงใหม่ๆก็ได้ใครเป็นนักดนตรีต่างๆก็จะมีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินนักร้องได้หมดหรือว่าไปการไปร้องคาราโอเกะต่างๆไปคือเป็นสังสรรค์ด้วยนะ ในช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายตามใจนะใช้จ่ายตามอารมณ์ ใช้จ่ายตามความรู้สึกเองซะเยอะก็ต้องระมัดระวังให้ดีเดี๋ยวมันจะเงินไม่ขาดมือที่มันเพิ่มมากขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกกิเลสของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ